สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลาเที่ยงตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยนะครับ ก็มาอัปเดตแผนการซื้อขายทองคำให้นะครับ ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาพูดคุยได้นะครับ ที่เบอร์ครับ 065-942-5654 นะครับ แล้วก็ส่วน ID Line ผมนะครับ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ LINE มันเต็มนะ ผมก็พยายามลบอยู่นะครับนะฉะนั้นแล้วใครอยากจะแอดไลน์หาผมนะครับ ยังไงก็โทรหาผมก่อนแล้วกันนะครับนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะแอดไลน์กลับไปให้นะครับ โอเค เมื่อเช้านี้นะครับผมได้ทำบทความให้กับกลุ่ม VIP ไปแล้วนะ ก็ พอเสร็จสักพักหนึ่งก็มาดูว่าราคาของทองคำเนี่ยมันยังไม่ได้ไปไหนนะครับนะมันก็ยังเป็นไปตามแผนที่ให้ไว้ในกลุ่ม VIP นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเอาบทความของ VIP นะครับนะมาเอามาแบ่งปันนะครับใน YouTube ให้ละกันนะครับนะเพื่อที่ว่าจะได้คล้อยตามกันไปหมดนะครับ ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับ โอเค หลายท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าใน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำนะก็ขึ้นไปทำนิวไฮนะครับสูงสุดได้ที่ราคา 2,942 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะมีการเทขายลงมาแบบตุ้ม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 เลยนะครับนะก็ลงมาได้ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,881 เหรียญนะครับ ก็เรียกได้ว่าเทลงมาทีเดียวประมาณ 50-60 เหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวที่ราคาประมาณ 2,886 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 34.17 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองแท่งนะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 46,600 จนถึง 46,700 บาทต่อบาททองนะครับ โดยประมาณนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ในด่านต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆว่า ด่านสำคัญนะครับในช่วง 2-3 วันนี้เนี่ยที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันลงต่อได้หรือไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ราคา 2,880 เหรียญนะครับ จดเอาไว้เลยนะครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันหลุดต่ำกว่า 2,880 เหรียญลงไปได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์นะครับ ก็แปลว่าใครที่ต้องการจะเปิดขายเซลล์เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ก็รอตรง 2880 ได้เลยนะครับ เพราะถ้าหลุดลงมาได้นะ เป้าหมายกำไรขาลงครับ กรอบแรกจะอยู่ที่ 2,868 จนถึง 2,870 เหรียญนะครับ กรอบที่ 2 ครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,870 เหรียญลงมาได้นะครับ เปิดขายเซลล์ตามลงมาอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ 2,858 จนถึง 2,860 เหรียญ และถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 2,860 เหรียญลงมาได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับ เป้าหมายกลับมาอยู่ที่ประมาณ 2,848 จนถึง 2,850 เหรียญครับ แล้วก็แน่นอนครับ ให้จำจุดนี้ไว้ให้แม่นนะว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคาปัจจุบันคือ 2,850 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 2,850 เหรียญลงไปได้ครับ จะเกิดสัญญาณเทขายเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ และทองคำครับจะเข้าสู่โหมด sideway อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดทองคำครับหลุดต่ำกว่า 2850 ได้นะครับ ก็ใครที่ติดดอยสูงๆเอาไว้นะครับ ก็ควรจะเปิดขาย sell ติดมือเอาไว้บ้างนะครับ เพราะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 2850 ลงไปได้เนี่ยนะครับ ทองคำมีโอกาสจะไหลลงประมาณ 2825 จนถึง 2827 นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับนะ ก็เทียบได้ว่า ถ้าเกิดจะฆ่าชาวดอยจริงๆเนี่ยนะครับไฮสูงสุดอยู่ที่ 2942 นะ ผมก็เคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดจะฆ่าชาวดอยนะครับ มันก็ต้องปรับตัวลงมาให้ได้ประมาณ 100 เหรียญนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็น่าจะลงมาได้ประมาณสัก 2842 นะ แต่เผื่อไว้สัก 20 เหรียญเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 2825 จนถึงประมาณ 2827 นะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าใครที่ติดดอยอยู่เนี่ยแล้วเงินในพอร์ตไม่พอหรือว่าเวลาไม่พอนะครับ ยังไงก็โดน stop loss กินแน่นอนนะครับนะ ก็ คำนวณไว้ประมาณคร่าวๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนื่องจากตอนนี้เนี่ย นะครับราคาทองคำเนี่ยมันป้วนเปี้ยนที่ 2886 2887 เนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังถือได้ว่ายังยืนเหนือราคา 2,880 เหรียญได้อยู่นะครับยังไงอาจารย์เติ้งเนี่ยยังต้องให้น้ำหนักไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับหรือว่าให้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตอนนี้เลยนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียงของอาจารย์เติ้งตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะครับราคายังยืนเหนือ 2880 ได้อยู่นะให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ไว้ก่อนนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ครับกลับตัวขึ้นไปในกรอบแรกเนี่ยที่ 2893 จนถึง 2895 นะครับแล้วก็อีกกรอบนึงก็คือ 2899 จนถึง 2901 นะครับซึ่ง จดเอาไว้ครับด่านราคา 2901 นี้ครับ จะมีความสำคัญมากในช่วง 2-3 วันนี้นะครับถ้าเกิดมันสามารถ rebound กลับทะลุขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับมันจะเกิดแรงซื้อ buy ระลอก2นะครับทองคำเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปนะครับไปได้ถึงกรอบแรกเนี่ยที่ประมาณ 2,907 จนถึง 2,909 เหรียญนะครับแล้วถ้าเกิดผ่านด่าน 2,907 เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อ buy หมดหน้าตักได้เลยนะครับผ่าน 2907 ขึ้นไปได้ครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ประมาณ 2912 จนถึง 2914 ครับนะแล้วก็ด่านสุดท้ายครับอันนี้คือสำคัญเลยว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน 2912 ขึ้นไปได้นะครับก็ทองคำครับมีความเป็นไปได้แล้วนะครับที่จะเกิด New High ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฉะนั้นแล้วเนี่ยด่าน 2912 ครับให้กาดาวไว้ 3 ดาวเลยว่าถ้าผ่านกลับขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งครับความเป็นไปได้ที่จะเกิด New High ใหม่นะครับ3 ดาวเนี่ยนะครับนะกาไว้นะครับโอกาสถึงประมาณ 80% เลยนะครับนะซึ่งไอ้2912เนี่ยครับมันเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผ่านขึ้นไปได้นะครับ ผ่าน 2912 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆไปฟันกำไรนะครับที่ประมาณสัก 2923 จนถึง 2925 ตรงนี้ไม่น่าพลาดแล้วนะครับและถ้าเกิดผ่าน 2923 ขึ้นไปได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับก็ไปฟันกำไรที่ประมาณสัก 2932 จนถึง 2934 ได้นะครับนะนี่ก็คือทั้งหมดของ Goldspot นะครับ ในส่วนของทองแท่งนะครับทองแท่งตอนนี้ก็ วันนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยนะครับต้องมาวัดใจกันที่ด่านเดียวเลยก็คือด่านที่ 46,750 บาทนะครับด่านนี้คือสำคัญมากว่าถ้าเกิดมันผ่านด่าน 46,750 บาทขึ้นไปได้นะครับมันจะเกิดแรงซื้อบายนะครับกลับเข้ามานะทองคำจะปรับตัวขึ้นได้ต่อครับไปถึงที่ประมาณ 46,850 จนถึง 46,900 บาทต่อบาททองนะครับและทองคำครับผ่านด่าน 46,850 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ประมาณ 46,950 จนถึง 47,050 บาทนะครับและด่านสำคัญอีกด่านหนึ่งก็คือ 47,050 บาทครับถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้นะครับ ซื้อแบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับถ้าเกิดผ่าน 47,050 บาทนะ เป้าหมายกำไรครับไปฟันกำไรได้ประมาณสัก 47,200 จนถึง 47,300 บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่กลับกันนะถ้าราคาทองคำยังผ่านด่าน 46,750 บาทไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับชาวดอยเพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับเป้าหมายขาลงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 46,450 จนถึง 46,500 นะครับและถ้าหลุดต่ำกว่า 46,500 บาทลงไปได้นะครับก็จะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์นะครับ เป้าหมายขาลงอยู่ที่ประมาณ 46,200 จนถึง 46,250 นะครับและแต่ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,250 บาทลงไปได้ด้วยนะครับ เป้าหมายต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้นะครับ ถ้าเกิดจะลงจริงๆนะในอาทิตย์นี้นะจะอยู่ที่ประมาณ 46,050 บาท จนถึง 46,100 บาทต่อบาททองนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดนะครับมาสรุปอัปเดตให้นะก็ลองนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านดูแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับวันจันทร์เราเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านครับได้กำไรจากการฟังคลิปของอาจารย์เติ้งนะครับก็ขอให้ได้กำไรกันมากๆนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ